มินโฮ นี่ของหนูลิงนี่ลูก ขอตุ๊กตายูรินหน่อย มาแม่ขอมา ขอตัวนี้นะแม่ขอตัวนี้นะ เนี่ยลิงของใครเนี่ย เนี่ย ลิงของมินโฮเปล่า อ่ะ อ่ะไส้แตกหมดแล้วเนี่ย นี่ลิงของใคร อุ้ย มาแม่ขอมา ขอลิง มาแม่ขอหน่อยลูก มาแม่ขอหน่อยมา มา โอ้ย เอาให้แย่งอีกแล้ว ชอบให้แย่งเนี่ย